สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนู ลัคนาธนู คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานการเงินของคุณในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ธนูเกิดตั้งแต่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย อ่า มินดูทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ และพลังงานนี้แน่นอนล่ะ เป็นพลังงานรวม คงไม่ตรงกับทุกคนและทุกท่านนะคะ แล้วบางคลิปมันอาจจะตรงชาวราศีธนูที่เขากำลังมีความสุข มีความสมหวังก็ได้ เพราะถ้าจะบอกว่าธนูเสียใจหมดอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าหมอก็ราศีธนู สิ้นปีนี้หมอก็อาจจะแต่งงานถูกไหม ก็แสดงว่ามันอาจจะตรงชาวธนูแค่บางมุมบางส่วนกำลังเศร้า หรือบางคลิปอาจจะตรงกับชาวธนูที่กำลังสมหวังก็ได้ แต่ถึงยังไงถ้าพลังงานดี มินขอนะคะอวยพรให้คุณมีแต่ความสุขความสมหวังแล้วกันนะคะ ได้อะไรใหม่ๆนะคะ ได้สิ่งที่ดีๆแล้วกันมาดูกันเลย พลังงานแรกนะคะ Dream Place ขึ้นมาเลยนะคะ เป็นเจ้าชะตา Dream Place นะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่เลอค่า เป็นผู้หญิงที่คือมันเป็นคือ Dream Place คือดาวศุกร์นะคะ เป็นดาววีนัส เป็นความสุขนะคะ มันเหมือนให้เราอะมันเหมือนเสาหลักครอบครัวก็ได้นะ เป็นหัวหน้าครอบครัว หรือถ้าเรารักใครอะเราดูแลดีมากๆเลยธนูดีดูแลดีเหมือนเหมือนเหมือนแม่ดูแลลูก หรือเราอาจจะเจอคนที่อายุต่างกับเราก็ได้ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าเราก็ได้ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ คุณนั่งอยู่บนบัลลังก์ของคุณอย่างมีความสุขนะคะ อย่างรู้ค่าของตัวเองแหละ หนึ่งเหรียญนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกร สีไม้เท้าคือความมั่นคงนะคะ ในเรื่องเงินทอง ในเรื่องที่อยู่อาศัยหรืออาจจะมีงานที่เป็นมงคลก็ได้นะคะในอนาคตเนาะคิงถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกสามเหรียญ คุณมีโอกาสได้เข้าสังคมมากขึ้น ได้คุยกับใครมากขึ้น การเงินสามเหรียญนะคะ การค้าการขายออนไลน์หรือทำอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับการเงิน มันก็จะดีขึ้นนะคะ ถ้าที่ผ่านมาแย่มันจะดีขึ้นเนาะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา สองไม้เท้าคุณอาจจะรอคนเก่า รอคนไกล รอคนที่จากไป หรือคนมีโซเชียลไร้ที่ต้องติดต่อสื่อสาร บางคนทำงานทั้งประจำนะคะ ไปทำงานเสริมอะไรประมาณนั้นนะคะ มีเยอะนะคะ ดูนะงานคุณเยอะมากเลยอ่ะ สิบไม้เท้านะคะ คุณแบกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสาหลักครอบครัวก็ได้เหนื่อยเกี่ยวกับงาน The Chariot คุณอาจจะคุยกับกรกฎลัคนากรกฎหนึ่งถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ในถือถ้วยนะคะ ก็ธาตุน้ำเหมือนกันเนาะ อ่า Temperance ก็คือนะคะไพ่ของคุณเองนะคะ ชาวธนูลัคนาธนู มินพูดเป็นอย่างๆไปก่อนเนาะ มินพูดถึงความรักก่อน ความรักตอนนี้มันเหมือนคุณห่างอะไรจากใครมาก็ได้นะ เหมือนรอคนเก่ารอคนไกลรอคนที่จากไปในช่วงนี้บางคนอาจจะมีความรักทางไกล นะคะ ต่างชาติต่างจังหวัดนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาหรือความรักที่แตกต่างกันทางด้านอายุ หรือเราปรับ balance ปรับสมดุลปรับจูนอะไรบางอย่างนะคะ คือไปไปกลับกลับเสมอแหละ ถึงแม้จะเหนื่อย แต่ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคมีปัญหา แต่ถ้าคุณเป็นคู่กันแล้ว คบกันมายาวนานค่ะ มันก็ยังดำเนินไปอยู่มีการงอนกันบ้าง น้อยใจบ้าง หรือห่างกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ความรักมันยังดำเนินไปอยู่เนาะ ถ้าห่างกันออกมาในถือถ้วยนะคะไพ่ตรงนี้เนาะ เนี่ยนะคะ มีคนที่จะมาง้อมาขอโอกาสจากคุณนะไพ่ความรักนี้ขึ้นมา คุณหรือเขายังถือกันและกันไว้ เดี๋ยวอนาคตจะมีการมาปรับความเข้าใจกันในความรักความสัมพันธ์ ส่วนงานนะคะ มินเห็นคุณทำงานเยอะมาก ไม่ได้หลับ ไม่ได้นอน อาจจะพักผ่อนน้อยเกี่ยวกับออนไลน์ การค้าการขายงานประจำ เดินทางมากขึ้นนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา The Chariot ก็เกี่ยวกับสถาปนิกก็ได้นะคะ เกี่ยวกับการเดินทางการขนส่งเนาะ เป็นแอร์ เป็นสจ๊วต พวกนี้ได้หมดเนาะ เกี่ยวกับการเดินทางอะเนาะ The Temperance นะคะ แปลว่าอาอาจจะเป็นนะคะ เกี่ยวกับพูดก็ได้นะนะคะ พูดอีกที่นึงนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานหรือเป็นนักพูดก็ได้เนาะไพ่พวกนี้เป็น consult อะไรกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือการการขายนะ เกี่ยวกับเครื่องดื่มน้ำปั่นนะคะ ผลไม้ปั่นอย่างนี้มันก็โอกาสขายดีนะ กลายเป็นว่าคุณหักโหมงานหนักนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ ชาวธนูไปตรวจสุขภาพบ้างนะคะ เดี๋ยวมินขอดูนิดนึง อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไง ชาวธนูมีโชคด้วยนะคะอ่าอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้าง ชาวธนูลัคนาธนู ความรักความสัมพันธ์ ชาวธนูที่ผ่านมาคุณมีโชคหรือเปล่า หรือได้เงินก้อนอะไรบางอย่างนะคะ หรือได้รวมตัวกันกับครอบครัว หรือการเงินการทองก็ดีขึ้นก็ได้ที่ผ่านมาเกี่ยวกับการค้าการขายอะไรบางอย่างนะคะอ่าสีไม้เท้าค่ะบ่งบอกสถานการณ์แห่งความมั่นคงนะคะ รับราชการก็ยังมั่นคงอยู่นะคะ หรือคุณมีความรักคุณก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับความมั่นคงการวางแผนนะคะ อนาคตข้างหน้าอะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะ แน่นอนละโอ้โหสิบไม้เท้าคุณทำงานหนักทำงานเยอะนะคะ ชาวธนูหกถ้วยนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะแบกความรู้สึกอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่ามันมันเหนื่อยหลายอย่างไม่ว่าจะงานไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าการเงินคุณก็ดีแหละนะคะ แต่ถ้ามินบอกว่าดี คือต้นทุนคนเราไม่เหมือนกันนะคะ ดีน้อยดีมากนะคะ มันก็แตกต่างกันตามบุญตามวาสนาหรือตามฐานนะคะ เศรษฐกิจของแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยนะคะ อันนี้ไพ่ถึงบอกว่าเป็นไพ่รวมมีวิจารณญาณในการรับชม ควีนถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร คุณเป็นผู้หญิงที่เลอค่า โปรไฟล์ดี หน้าตาดีการศึกษาดี คุณแบกอะไรหลายๆอย่าง แล้วตอนนี้คุณไม่ไม่อยากจะแบกอะไรแล้วความรู้สึกนะคะ คุณอยู่นิ่งๆ โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานของคุณไป ในถือถ้วยที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจอความรัก อาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยก็ได้ เคยเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมนะคะ หรือคนที่เคยห่างไป ไม่เข้าใจกันหรืออะไรก็ตาม หรือคนที่เป็นนะคะ เคยที่จบกันไปก็ได้นะ หรือคนที่เคยห่างกันไปและ The Death นี่ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ คนต่างชาติพ่อไม้แม่ไม้ได้หมด นะคะ คนทางไกลต่างประเทศก็ได้ มีโอกาสนะคะ ได้ย้อนกลับมา มาขอโอกาสขอคืนดีเนาะ ไพ่ขึ้นมาอย่างนั้นนะคะ ที่ผ่านมาคุณเครียดนะ คุณวิตกกังวล เรื่องความรักเรื่องอะไรหลายๆอย่างนอนไม่หลับนะคะ เป็นโรคนอนไม่หลับหรือเปล่า จัติก ชาวตุลลัคนาตุลความรักนี้มันเหมือนคุณ อาจจะอยากได้ความเท่าเทียมหรือ ความรักนี้นะคะ มีเรื่องต้องตัดสินใจก็ได้นะ ที่ผ่านมาคุณเป็นสี่ดาบนะคะ ชาวธนูนะคะ ห่างการปฏิบัติหรือเปล่า ทำงานเยอะไปไหมนะคะ ลองปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระดูนะคะ แต่โชคลาภคุณยังเด่นอยู่นะ ธนูลัคนาธนูมีโชคลาภทางโซเชียลไลน์ที่คุณไป ไปดูไปฟังอะไรบางอย่างมา คุณอาจจะมีโชคมีลาภหรือ บางคนเล่นเล่นหุ้นนะคะ บางคนทำงานเยอะมากนะคะ ค้าขายมือเป็นระวิงจนเหนื่อยจนอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่างานคุณเยอะ แต่สิ่งที่อยากจะบอกคือพักผ่อนให้มากๆนะคะ ระวังสุขภาพการนอนไม่พอนอนนอนน้อยอะไรประมาณนั้นนะคะด้วยเนาะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง คนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยนะคะ คนที่ห่างไปก็ได้ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างธนู ลัคนาธนู Magician นะคะ Magician เป็นดาวพุธดาวการสื่อสาร ระวังคำพูดคำจานะคะ ธนูพูดดีก็ดีนะคะ บางอย่างที่เราพูด เราก็คิดว่าเราพูดดีแล้ว แต่ว่ามันตีความหมายบางอย่างที่ไม่ค่อยโอเคก็ได้นะ สำหรับบางคนที่เขาฟังนะ ไนท์ถือถ้วย มีคนที่รอคุณไปง้อหรือเปล่า หรือเขาอยากมาง้อคุณ ไพ่อันนี้เหมือนกันเลยนะคะ ตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็นสอง สองไม้เท้า คุณอาจจะมีคนที่รอติดต่อรอสื่อสารคุณนะคะ รอคนเก่า รอคนไกล รอคนที่จากไป มีคนที่รอคุณไปง้อ หรือเขาอยากมาง้อคุณก็ได้นะ อยากมาแก้ไขปัญหาบางอย่าง ควีนถือถ้วยเห็นไหมคะ ไพ่ออกมา ควีนถ้วย อันนี้ก็คิงถ้วยนะคะ ครึ่งหนึ่งของคุณกับเขา ยังคง มีกันและกัน ยังคงคิดถึงกันและกัน มันมีการตัดกันไม่ขาด นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ยังคงมีความรักให้แก่กันและกัน มีความคิดถึงแก่กันและกัน เนาะ เขาคิดยังไงอะคุณนะคะ The Sun เขาบอกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ มีชื่อเสียงก็ได้นะ เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุข มีพลังใจ มีแรงบันดาลใจ เป็นความสุข เป็นความสมหวัง คุณอาจจะเป็นคนที่เขาวางไม่ลงอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนโปรไฟล์ดี หน้าตาดี การศึกษาดี หรือเป็นคนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา อืม แปดเหรียญที่ผ่านมามันมีความนิ่ง ความเงียบกันไป เพราะเราต่างคนต่างไปโฟกัส เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องของตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ หนึ่งเหรียญนะคะ มีคนที่ใต้สำรับเป็นสองถ้วยนะ เขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะ อยากกลับมาง้อ อยากขอคืนดี อยากมีการเริ่มต้นใหม่ อยากมีของขวัญของฝาก หรือคุณเป็นคนที่ให้อ่ะ ให้เงิน offer อะไรบางอย่าง ให้ความรัก เอาใจใส่เพราะตัวตนของคุณเป็น Empress นะคะ มันเต็มไปด้วยความที่เรารักใครแล้วเราเสียสละ แม้กระทั่งคนอื่นรอบข้างเราก็ยังต้องดูแลคนอื่นนะ ธนูเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> นะคะ มินก็ธนูนะคะ มินก็มีส่วนเป็นอย่างนั้นมากๆเลยนะคะ ใจดีนะคะ หน้าตาเราอาจจะนิ่งเฉยนะ แต่บางครั้งใจเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ธนูก็คือคนตรงนะคะ ดีมาเขาก็ดีตอบนะ ถ้าไม่ดีมาเขาก็ไม่เอานะคะ ประมาณนั้นก็มีนะ ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องไฟท์กับใครนะคะ เขามีปฏิภาณไหวพริบด้วยชาวธนูนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ ชาวธนูลัคนาธนูคนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยนะคะ จัติก ชาวตุลลัคนาตุล หนึ่งเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาของคนที่คุณห่างไป หรือของคนที่คุณอายุน้อยกว่านะคะธาตุดิน กันพฤษภมังกร ตุลลัคนาตุล เด็กถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมตุลกุมเมถุน มีการมาเคลียร์ใจในบางอย่างนะคะ Wheel of Fortune นะคะ เป็นดาวพฤหัสนะคะ ตรงนี้เนาะ อืม ขอดูนิดนึงแนวโน้มความสัมพันธ์ The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎคนต่างชาติคนแดนไกลต่างอายุต่างศาสนานะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา อืม มันเป็นในทางเดียวกันนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา มีโอกาสได้มานะคะ มาง้อมาขอคืนดีอะไรบางอย่างนะคะ สามถ้วย คิงถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เจ็ดดาบนะคะ ล่วงออกมา ความรักนี้มีคนที่เคยห่างไปนะคะ ได้ย้อนกลับมา แต่ชาวธนูบางทียังรู้สึกระแวง กลัวๆกล้าๆในความสัมพันธ์ เพราะอาจจะเคยเสียใจมา เคย เคยโดนหักหลังมาก็ได้นะ สำหรับธนูบางท่านนะคะ แต่จะมีการมาตัดสินใจตกลงอะไรบางอย่างร่วมกัน เขาจะกลับมาง้อคุณมาขอโอกาสคุณนะคะ หรือได้เดินทางไกลนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ The Empress นะคะ เขาคิดว่าคุณนี้คือคนที่ใช่ ดูแลดี เอาใจใส่ดี ไม่มีใครอะเหมือนคุณแล้วอะ ธนูขา ไพ่มันขึ้นมาดีนะ ถ้าคนโสด คุณจะเจอความรักที่มีความเท่าเทียมกับคุณนะคะ คนที่คุณเจออาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะ มีกัลยาณมิตร อาจจะเป็นคนต่างชาติแดนไกล พรหมลิขิตให้เจอนะคะ ถ้าผู้ชายคุณจะได้เจอผู้หญิงที่เขาอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีนะ หน้าตาดี มีอะไรที่มั่นคงแล้วนะคะ แต่ว่าพรหมลิขิตเขาให้เจอ แต่ว่าสิ่งที่จะต่อยอดความสัมพันธ์ได้คือพวกคุณทั้งคู่เนาะว่าจะต่อยอดออกแบบความรักให้สวยงาม ซื่อสัตย์จริงใจ เป็นกัลยาณมิตรสร้างบุญร่วมกันแค่ไหนนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา คุณกับเขาครึ่งนึงยังคงคิดถึงกัน หรือถ้าคนโสดคุณจะเจอคนที่ใช่นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเหมือนพรหมเขาให้ลิขิต แต่แน่นอนละมินอยากจะบอกนิดนึง อันนี้มินแค่ แค่บอกนิดนึงนะคะไพ่พวกสามถ้วยออกมา คุณเจอใครที่รู้สึกดีก็ตาม เป็นคนที่คุณคุ้นเคยคนเก่า แต่ถ้าเจอกัน ในเวลาที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาเพราะว่า นะคะพระพุทธศาสนาเราให้ ให้ถือศีลห้ามีแฟนคนเดียวนะคะ ถูกไหมไม่มีใครที่จะต้องคบซ้อนอะไรประมาณนั้นเนาะ โอเคนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจะได้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ คนที่ห่างไปกับคนที่คุย ได้ข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวมินขอดูการเงินการงานให้ชาวธนูนิดนึง การเงินการงานคุณจะได้ปรับได้เปลี่ยน ถ้าไม่โยกย้ายได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยก็ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะธนูเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ที่ energy พลังงานคุณนะคะเก่าๆจะหมดไปอันใหม่ๆนะจะกลับมาถ้าใครที่ไม่ใช่ก็จบคุณจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่แต่ถ้าคนไหนคือคนที่ใช่มันก็จะจบเรื่องร้ายๆแล้วจะพบแสงสว่างนะคะที่ปลายอุโมงค์ไพ่พวกนี้ขึ้นมาแต่งานคุณเยอะมากมีการเดินทางบ่อยขึ้นบางคนทำงานสองอย่างสามอย่างการค้าการขายการออนไลน์หรือได้พบปะผู้คนมากขึ้นงานพูดคุยการเจรจานะคะ ไพ่พวกนี้จะมาทางเด่นด้วยนะคะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการค้าการขาย นะคะพวกนี้ก็ดีด้วยของเด็กเล่นหรือ อ่า พวกชากาแฟพวกนี้นะคะมันก็ขึ้นมาโดดเด่นเนาะของจิวเวลรี่ด้วยนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ อ่าขอดูบางคนอาจจะต่อ ต่อยอดเงินนะคะกำลังมองทิศทางการทำมาหากินการลงทุน การเงินการงานเป็นยังไงบ้างชาวธนูนะคะ รายจ่ายคุณเยอะนะธนูคะ ดูรายจ่ายคุณให้ดีนะถ้าจะเสียไป เราอาจจะเป็นเสาหลักครอบครัวก็ได้แต่ถ้าอะไรที่มันไม่จำเป็น นะคะก็เซฟตัวเองให้ดีหรือ ทำบุญทำกุศลก็ได้นะทำบุญทำกุศลที่ยิ่งใหญ่คือทำกับคุณพ่อคุณแม่เราให้ท่านกินอิ่มนะคะหรือถ้าใครไม่ได้มีตังค์มากมายเราก็ทำให้ท่านมีความสุขพูดคุยกับท่านดีๆนะคะอย่างนี้ก็เป็นบุญกุศลแล้วคิดดีพูดดีก็เป็นบุญนะคะ บริจาคก็เหมือนกันตามศรัทธาเรานะคะห้าบาทสิบบาทอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ทำได้ค่ะดีกว่าเพราะว่าดวงมันจะเสียเงินนะเนาะเงินไหลออกนะคะ อืมเงินเข้ามาเยอะก็จริงแต่เงินก็ไหลออกเยอะนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมามีรายจ่ายเยอะรออยู่ สามไม้เท้า การเงินเข้ามานะคุณอาจจะได้เงินก้อนนะคะจากการทำงานนี่แหละเงิน งานทั้งประจำงานเสริมคุณได้เยอะรายจ่ายก็เยอะตามมาด้วยนะคะไพ่พวกนี้ สองไม้เท้าคุณเริ่มมองอนาคตอะไรไปข้างหน้าแล้วนะแต่คุณก็อืมนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะสเตนถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะชาวธนูแต่คุณเอาอยู่นะไม่ว่าคุณจะ มีลูกน้องมากมายคุณก็ยังต้องทำอยู่ดีเพราะสเตนคือเราต้องทำเราต้องเหนื่อยนะคะ เงินคุณสะพัดมากเลยธนูนะคะอนาคตใกล้ๆสิบไม้เท้านี่คุณทำงานเยอะหามรุ่งหามค่ำแน่ๆเลยนะคะไพ่ ขึ้นมาแต่การเงินมันก็เยอะนะสิบเหรียญคุณอาจจะได้เงินก้อนจากการขายอสังหาที่ดิน ได้เงินก้อนหรือโชคลาภก็ได้นะคะหรือไพ่นี้ คุณอาจจะต่อยอดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ หรือ ได้รถอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไพ่เนี้ยสามารถโดดไปได้ทั้ง สามสี่ เดือนนะ บางคนสร้างอนาคตให้กับครอบครัวนะคะ ให้ความมั่นคง อืม ถ้า Emperor นะคะ ถ้าใครเกี่ยวกับราชการมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้เงินเสริมเพิ่มเติมเข้ามา หรือบางคนทำธุรกิจของตัวเองนะคะ ก็มีโอกาสการเงินดีขึ้น บางคนทำงานธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวตัวเอง เห็นไหมคะ ทั้งเก้าเหรียญ แปดเหรียญเนาะ อืม นะคะ อันนี้อาจจะไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ เพราะว่าธนูเยอะแยะมากมาย มินจะบอกธนูมีแต่ความเสียใจอย่างเงี้ย มินมันก็คงไม่ใช่นะคะ มินก็จะอ่านตามไพ่มินเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นบางคลิปบางอย่าง มันอาจจะตรงสำหรับบางคนที่กำลังเศร้า แต่บางคลิปที่มันดีๆ มินก็จะอ่านตามไพ่ของมินนะเนาะ ไพ่มันก็ขึ้นมาดีนะคะ ไพ่พวกนี้คุณมีโอกาสได้เงินก้อน ขายอสังหาที่ดินหรือ คุณอาจจะถูกไหมคะ กู้แบงค์ผ่านนะคะ มีเงินมาซื้อบ้านก็ได้นะ ผ่อนบ้านอะไรเงี้ยนะคะ ได้หมดเลย หรือการเงินการทองคุณดีขึ้นด้วย มีโอกาสได้เดินทางไกลด้วยนะคะ หรือมีคนเดินทางไกลมาหา มินขออนุญาตเก็บนะคะ โอเค ขอไพ่แนะนำธนูดีกว่า ไพ่จะแนะนำคุณยังไงบ้าง Judgment ค่ะ Judgment คือไพ่แห่งการมีสติ ไพ่แห่งการตื่นรู้ ไพ่แห่งการรับรู้ ไพ่แห่งการประกาศข่าว ทำดีได้ดี ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี ใครก็ตามนะคะ ที่มุ่งร้ายกับเรา ธนูมีเงาแฝงนะคะ แอบมืดนะคะ หรือทำให้เราหงุดหงิดใจที่ไม่ดีนะคะ แผ่เมตตาออกไปเนาะ นะคะ เดี๋ยวไม่ดีเขาก็แพ้ภัยตัวเองออกไป กรรมนะคะ อยู่ที่วาจา อยู่ที่คำพูด อยู่ที่ความคิดนะคะ มินบอกนะ สองถ้วยอ่ะ บางคนเขาจะตื่นรู้ เขาจะรับรู้นะคะ ถ้าใครที่ห่างกันไปมีโอกาสได้กลับมานะคะ คืนดีกันเนาะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาดีด้วย อืม ไพ่พระมีสตินะคะ ไพ่ใต้สำรับยังเป็นแปดเหรียญเลย ความรักคือความใส่ใจ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เรียนรู้นิสัยใจคอกัน แต่ธนูบางคนนะคะ ความรักต้องการความ balance นะคะ ธนู ถ้าคุณงานเยอะงานมาก คุณไม่มีเวลาให้แฟน บางทีแฟนเหงาก็ได้นะ เราต้อง balance ทั้งคู่ไปด้วยกัน เพราะการงานคุณจะเยอะมากในอนาคตนะคะ สองถ้วยคือการกลับมาคืนดี ไพ่พระนะคะ ถ้าคู่กันแล้วศีลเสมอกันเราก็ต้องได้เจอกัน ถ้าศีลคนเราไม่เสมอกันเราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกค่ะธนู คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาบุญกุศลที่เกื้อหนุน จะทำให้เกิดมงคลกับตัวคุณมันทำบุญนะคะ คุณอาจจะได้ไปไหว้พระทางน้ำหรือได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมานะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา ขอบคุณมากมายค่ะธนูลัคนาธนูนะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ มินบอกนิดนึงนะ สำหรับคนที่คุณต้องพร้อมดูนะคะ โอนจองแล้วคุณต้องพร้อมดูและพร้อมรอคิวมาเป็นการโอนจองเพื่อรอคิวดูดวงนะคะ ถูกไหมไพ่พวกนี้ที่มินบอกนะ ถ้าคุณไม่พร้อมดูไม่พร้อมอะไรเลย นะคะ ก็ ก็ผ่านไปเนาะสำหรับมาดูดวงคุณคนที่เขาอยากดูจริงๆอะนะคะ เขาก็ต้องจองเวลาที่เขาคิดว่าอ๋อนี่แหละที่เราว่างเราอยากดูนะคะ ถูกไหมไม่ใช่ว่า หายเงียบไปเลย แล้วจู่ๆก็กลับมาทักมาอย่างเงี้ย ไม่มีใครเอาเวลาให้คุณนะคะ เพราะว่าหมอรอไหว้ครูรอดูดวงให้คุณจนหมดเวลาคุณไปแล้ว ตรงนี้นะคะ ถึงแม้บางคนเขาอลุ่มอล่วยให้เราว่าเออเผื่อมีธุระปะปังที่สำคัญ แต่มันก็เป็นมารยาทที่คุณต้องแชทบอก เขาใช่ไหมคะคุณดีลงานกับเขาอยู่ทั้งวี่ทั้งวันนะคะ คุณก็รู้ว่าคุณนัดอะไรกับใครเนาะคุณก็ต้องทักบอกเขามันเป็นมารยาทนะคะ มินบอกนิดนึงมินไม่ได้เรื่องเยอะเรื่องมากนะธนูมินเป็นธนู ที่ง่ายด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ใส่ใจนะคะ แต่ว่ามินก็ตั้งใจในสิ่งที่มินทำคุณตั้งใจดูดวงคุณก็รอดูดวง แต่ว่าทุกคนนะคะ มินเข้าใจนะ บางคนเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องอติดธุระอันนี้มินเข้าใจถึงบอกว่า เราก็ต้องแชทไปบอกอ่าเขาด้วยแชทคือบอก หมอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเรามีธุระนะคะ ถูกไหมไม่ได้แปลว่าเลื่อนได้หรอกนะคะ คิวเลื่อนไม่ได้เนาะมาดูดวงต้องพร้อมที่จะดูดวงนะคะ แต่ถ้ามีธุระปะปังมันเป็นมารยาทที่ต้องแชท บอกไม่ใช่หายไป หมดเวลาแล้วทักมานะคะ ทั้งที่รายละเอียดก็บอกอยู่แล้ว นะคะ ถ้าคุณหายเงียบไป มินมารอดูดวงให้คุณจนหมดเวลาแล้วนะ ถือว่าจบอะเนาะให้ทำยังไงอะโอกาสก็ให้แล้ว แต่คุณก็ คือไม่มีมารยาทเองนะคะ ถูกไหมไปทำงานกับใครที่ไหน ดีลงานกับใครนะคะ คุณก็ต้องรับรู้แล้วว่าเขาก็ต้องรอเรานะคะ ถูกป่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ